เอางี้ไม่ต้องให้เขายกมือ
โอเค
คชาชี้เลย อยากปั้มคนไหนชี้เลยคชา เอาเฉพาะแถวนี้นะ
จะชี้ AF ด้วยกันพี่ก็ไม่ว่า
นั่นไง
ไม่อยู่ในกฎ
เล็งลองดูโอ้มีสวยๆหลายคนอ่ะ
จะดีเหรอพี่
ดีโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โห
เขาคงไม่สนใจผู้หญิงหรอกมั้ง
เฮ้ย เขาให้ขนาดนี้แล้วนะคชา
หรือว่าจะปั้มเป็นคนละสี เขาไม่ปั้มคนแถวนี้หรอก
เอาอีกแล้ว พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย
เดี๋ยวเรียกพี่ตุ้ยมาปั้มนะ
ไม่มีเหรอคะไม่หนุกเลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะไม่มันเลย
ไม่แสดงว่าจริงๆแล้ว ใจเขาอยากเหมือนกันแต่ว่าเขาอายเขาเขิน
เดี๋ยวก่อนน้องมิ้นถ้าไม่มีใครให้มากกว่า100เนี่ยน้องมิ้นต้องจ่ายแล้วปั้มกับตีด้วยนะ
ขอเปลี่ยนเป็นกระชาแทนได้ไหม ตีเจอมานานแล้ว
ตีปั้มกันหลายรอบแล้ว
เราปั้มกันหลังเวที
มวยปั้มมวยปั้ม
อ๋อ
งั้นสรุปว่ามิ้นขอปั้มกระชาให้100มีใครอยากปั้มกับกระชาแล้วให้มากกว่า100ไหม
ไหม
ยังไงจ๊ะ
ปั้มคชา100 บาท เอา105 บาทเราก็ยังให้
105 บาท อะไรนะจ๊ะ
เตะปั้มซาร่า
ตีปั้มซาร่า
เราเจอมวยคู่เอก
1,100
เราเจอมวยคู่เอกตีปั้มซาร่าค่ะ
ตีปั้มซาร่า1,100
1,100ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจยัง
เดี๋ยว
คนละแบบ
เดี๋ยวเตะให้รู้อย่างเลยนะไม่ใช่ย่อยๆนะ
เตะ
อย่าคิดว่า
เห็นท่าตีลังกาเมื่อกี้ไหมพี่ว่าแรงไม่เบานะ
น่ากลัว
ใจเย็นๆตอนนี้1,100ตีกับซาร่า
ตีซาร่า1,100ค่ะ
ตีซาร่า1,100เตรียมเลยค่ะใส่ชุดเลยค่ะ
ใส่ เร็ว เห็นไหมนางใส่ชุดเลยนะจ๊ะ
ตีซาร่า1,100ค่ะ มิ้นคะ
ฮะ
จะไม่จับไม้เนี่ยรู้นะกะไม่ปั้มเลยใช่ไหม
บิวก่อนกระโปรงไม่ได้
เอางี้ดีกว่าผมมีโปรโมชั่น
ยังไงคะ
นะฮะเอาเป็นว่าแบ่งทีมไหม แบ่งทีมไหมแต่มันมีกี่ชุดพี่ มันมีกี่ชุด มีกี่ชุดฮะมี4ถึง 4ป่ะมีแค่3ใช่ป่ะ
3
งั้นเอางี้ อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ทีมเดียวกับมิ้น นึกบอกว่าซาร่าอยู่ทีมเดียวกับกาชา ดีไหมดีไหม
อ่ะพี่ต้นเหรอพี่ต้นด้วย
แล้วก็พี่ต้นด้วย
พี่ต้นอยู่ทีมเดียวกับ เอางี้เป็น ตีคชามิ้นล่าต้นอย่างนี้ดีกว่า
เอางี้เหรอ เอามา
อันนี้ดีอันนี้ดี
มาเป็นทีมเป็นทีม
เอาในเมื่อชุดมีแค่3ชุดใช่ป่ะเดี๋ยวมิ้นไม่ใส่แล้วกัน
นั่นไง
กระโปรงมันยาวใส่ลำบาก
อ๋อ โอเค
พี่ๆทุกคนโอเคนะคะ โอเคนะคะหนูแก่แล้วหนู F3 พี่
ดู
ให้เกียรติให้โอกาสหนูนิดนึงหนูโอเค
มีแฟนคลับใจดีบอกว่า ถ้าต้นปั้มคชาให้1,000
ต้นปั้มกระชาให้ 1,000
ต้นปั๊มคชาให้1,000
<laughs>
ต้นคชาพร้อมไหมบอกพี่หน่อย ต้นปั๊มคชา1,000
เอางี้
ไม่ใช่ใจเย็นๆ
ชุดไม่ต้องใส่แล้วเอาตรงนี้เลยดิบ
ชุดไม่ใส่ด้วยพร้อมเปล่า
ดิบๆเลยมา
เด็ดๆอันนี้เราต้องถามคชาก่อนด้วยคชาพร้อมไหม1,000
ไม่คชาบอกพร้อมโอเค
พร้อมโอเค
มาเฮ้ยช่วยกัน
ต้นคชา
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวรอคู่ต่อไปรอคู่ต่อไป
เดี๋ยว ตาแรกเราก่อน
รอคู่ต่อไป
เอากล่องมากล่อง
เฮ้ยบอก เฮ้ย
ไปรับตังค์มาลูกไปรับตังค์มา
บอกว่าจับมือโอ้ฟังไม่รู้เรื่องโอเค
ไปรับตังค์มา
พร้อมยังครับพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดนะครับผม เอาจะพร้อม ไปต่อ
ลุย
เอาแล้วครับจะโชว์สเต็ปกันแล้วโอ้ยังครับ จะเล่นไหมเนี่ยจะเอาไหมเนี่ย1,000เนี่ย เอาเลยลุยเลย มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับใครจะเพียงพับใครจะเพียงพับ
เอา safe safe กันด้วยลูก safe safe กันด้วยนะ
เราจะไม่เลิกจนกว่าเสื้อผ้าจะหลุดลุ่ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วตอนนี้เสื้อเลิกขึ้นมาแล้วนิดนึง
ไม่ล้วงต่ำนะคะไม่ล้วงต่ำนะคะ
เอาแล้วครับเห็นแผ่นหลัง
ห้ามล้วงต่ำนะคะอยู่ในกติกานะคะห้ามล้วงต่ำ
เมื่อกี้เห็นแผ่นหลังคชาโอ้ ยัง
คชาอีกนิดเดียวคชาอีกนิดเดียวพี่เอาใจช่วยคชาสู้เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนี่คืออะไรเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาต่อครับยังไม่จบจนกว่าใครจะหลุดล่วงกันไป
หนึ่งสองนี่หนึ่งสองฮึบฮะฮะฮึบฮึบ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วใครจะอยู่ เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว
มาช่วย
ยัง คชานี่เก่งมาก
พี่ต้นนะอย่าถอดใจดิพี่ต้นยังไงล่ะ
อยากจะบอกว่าคชานี่เป็นคนปล้ำเก่งมาก อยู่บ้านชอบปล้ำมั้ยเนี่ยเราเนี่ย
ทางโน้นเลยค่ะ
ขอเชิญขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ถ่ายรูปด้วยนะ อะไรล่ะค่ะยังไม่หมดไปเท่านั้นนะคะเมื่อกี้ทางนี้นะคะ 1,000 บาทอยากจะส่งให้ใครคะ ตีปั้มซาร่าใช่ไหมคะเอาเลยใส่ชุดทุกคน เราทำงานเราทำงาน
เดี๋ยว
เขาเลือกเบอร์มาแล้วเราทำงานเรา
มันดูไม่ดีผู้หญิงผู้ชายดูไม่ดี
เอาแต่งตัวเรา
ไป
รับเงินเขาแล้วเนี่ยต้องทำแล้วล่ะ
รับเงินมาแล้วล่ะตีกับซาร่าใส่ชุดได้เลยค่ะ
ตีกับซาร่านะคะมวยคู่ต่อไปขอให้ทุกคนจับตาดูนะคะ
น้องมิ้นคะ มารยาทงามเวลารับตังค์นะคะ คู่ต่อไป ตีซาร่า
ไปเอาพี่เอาแท็บถอดชุดก่อนสิแท็บ
ถอดแล้วถอดแล้ว
ให้เพื่อนเล่นบ้างมาใส่ชุดตลอดเวลา
ตีซาร่า
ขอบคุณ
ยาขาวท่าน้ำแดง ส่งประกวด คุณตีคะคุณซาร่าอย่าเนียนค่ะ